ตลอดถึง กรณียเมตตายสูตรทำให้เป็นที่รักแก่คนและเทวดา จะ ตลอดถึง กรณียเมตตายสูตรทำให้เป็นที่รักแก่คนและเทวดา จะไปไปมา ตาม กำลังของพระพาย ธาตุไฟ ก็คือน้ำ มีอินทรีย์อันแก่กล้า เพราะว่าพระปริตแต่ละบทมีคุณวิเศษต่างกัน โมรปริตนั้นจะบังเกิดขึ้นได้อยู่ที่ใจอันบริสุทธิ์ ถ้าเรามีใจอันบริสุทธิ์ต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย เมื่อธาตุทั้งสี่มาประชุมกัน อำเรื่อง วัฒนาสถาพรยิ่งใหญ่ สืบเก้าสืบขอ เพื่อมีความเจริญก้าวหน้าได้มาประชุมกัน โดยเราจะเห็นว่าด้านหน้าของท่าน จะมีซุ้มสืบชะตา ซึ่งมีทอง มีข้าวเปลือกข้าวสารเพื่อมีกินมีใจเพื่อกินเหลือใจ มีต้นกล้วยต้นอ้อยเพื่อมีความเจริญรุ่งเรือง ความเชื่อทำให้เกิดความศรัทธา ความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ประชุมเป็นร่างกายของคนเรา คนเมืองนั้น ก็เลยเอาธาตุทั้งสี่ มาเป็นคติในการสืบชะตา ธาตุดินก็คือของแข็งทั้งหมด ธาตุน้ำ ก็คือ ของเหลว
ยกมืออยู่เนี่ย
ความเชื่อทำให้เกิดความศรัทธา ความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เรื่อง วัฒนาสถาพรยิ่งใหญ่ สืบเก้าสืบขอ เพื่อมีความเจริญก้าวหน้า และก็ศรัทธา พิธีกรรมวันนี้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นศรัทธา ก็จะเป็นพิธีกรรมเรื่อง วัฒนาสถาพรยิ่งใหญ่ สืบเก้าสืบขอ เพื่อมีความเจริญก้าวหน้าบารมี ทำราชการเราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นเจ้าคนนายคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนา ไป หมายถึงสิ่งดีสิ่งเจริญสิ่งงอกงามมีจ้อ หมายถึงความรุ่งเรือง มีบันไดเงินพุทธธรรมพระสงฆ์ หมายถึงให้เรานั้น อยู่ใต้ร่มเงา ของพระรัตนตรัยบารมี ทำราชการเราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นเจ้าคนนายคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาเป็นน้ำพุทธมนต์เป็นต้น ธาตุลมก็คือช่อคือตุ่ม ที่แกว่งไกว วัน ให้พระ รัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย แล้วที่ศักดิ์สิทธิ์ การสืบชะตานั้นพระสูตรที่กายพระสูตรซึ่งเรามีคุณวิเศษต่างกัน มาผสมจุมนุมรวมกันแล้ว ภาวนายิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นความเชื่อ และก็ศรัทธา ที่ดีกรรมวันนี้ถ้าเรามีความเชื่อมั่นศรัทธา ก็จะเป็นที่ดีกรรมพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นความเชื่อบันไดทองหมายถึงเรานั้นจะเดินด้วยยศอำนาจวาสนาเรือง วัฒนาสถาพรยิ่งใหญ่ สืบเก้าสืบก่อ เพื่อมีความเจริญก้าวหน้าได้มาประชุมกัน โดยเราจะเห็นว่าด้านหน้าของท่าน จะมีซุ้มสืบชะตา ซึ่งนี้ เมื่อธาตุทั้งสี่มาประชุมกัน ได้มาประชุมกัน โดยเราจะเห็นว่าด้านหน้าของท่าน จะมีซุ้มสืบชะตา ซึ่งนี้ไป หมายถึงสิ่งดีสิ่งเจริญสิ่งงอกงามมีจ้อ หมายถึงความรุ่งเรือง มีบันไดเงิน ธาตุดินก็คือของแข็งทั้งหมด ธาตุน้ำ ก็คือ ของเหลว มีหมอนก็คือรับเป็นสุข มีเสื่อก็คือนั่งเป็นสุข มีหม้อเงินหม้อคำเพื่อมีเงิน ตลอดถึง กรณียเมตตายสูตรทำเพื่อเป็นที่รักแก่คนและเทวดา จะเพื่อธาตุทั้งสี่เกิดความบริบูรณ์ ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ โยมจะเห็นว่าซุ้มสืบชะตานั้นเป็นน้ำพุทธมนต์เป็นต้น ธาตุลมก็คือช่อคือตุ่ม ที่แกว่งไกว วันเสา ไม้ค้ำสามต้น เสาไม้ค้ำสามต้นนี้ คือคุณของพระรัตนตรัย พระบันไดทองหมายถึงเรานั้นจะเดินด้วยยศอำนาจวาสนาพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หมายถึงให้เรานั้น อยู่ใต้ร่มเงา ของพระรัตนตรัย หมายถึงสิ่งดีสิ่งเจริญสิ่งงอกงามมีจ้อ หมายถึงความรุ่งเรือง มีบันไดเงินมีทอง มีข้าวเปลือกข้าวสารเพื่อมีกินมีใจเหลือกินเหลือใจ มีต้นกล้วยต้นอ้อยเพื่อมีความเจริญรุ่งเรือง ให้พระรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย แล้ว แต่ก็ศรัทธา ที่ดีกรรมวันนี้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นศรัทธา ก็จะเป็นที่ดีกรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หมายถึงให้เรานั้น อยู่ใต้ร่มเงา ของพระรัตนตรัยเป็นน้ำพุทธมนต์เป็นต้น ธาตุลมก็คือช่อคือตุ่ม ติดไว้ไว้ วันพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นความเชื่อได้ หมายถึงสิ่งดีสิ่งเจริญสิ่งงอกงามมีจ้อ หมายถึงความรุ่งเรือง มีบันไดเงินพระสูตรที่กายพระสูตรซึ่งเรามีคุณวิเศษต่างกัน มาผสมจุมนุมรวมกันแล้ว พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หมายถึงให้เรานั้น อยู่ใต้ร่มเงา ของพระรัตนตรัยเจรจาทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีเจรจาทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีที่ศักดิ์สิทธิ์ การสืบชะตานาบารมี ทำราชการเราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นเจ้าคนนายคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนา เสา ไม้ค้ำสามต้น เสาไม้ค้ำสามต้นนี้ คือคุณของพระรัตนตรัย พระนั้นจะบังเกิดขึ้นได้อยู่ที่ใจอันบริสุทธิ์ ถ้าเรามีใจอันบริสุทธิ์ต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครอง โพชังพระปริตทำให้หายโรคหายภัย อภัยปริตคือเจอแต่สิ่งเป็นมงคลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หมายถึงให้เรานั้น อยู่ใต้ร่มเงา ของพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หมายถึงให้เรานั้น อยู่ใต้ร่มเงา ของพระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครอง โพชังพระปริตทำให้หายโรคหายภัย อภัยปริตคือเจอแต่สิ่งเป็นมงคล เมื่อธาตุทั้งสี่มาประชุมกัน อา ธาตุดินก็คือของแข็งทั้งหมด ธาตุน้ำ ก็คือ ของเหลว เรื่อง วัฒนาสถาพรยิ่งใหญ่ สืบเก้าสืบก่อ เพื่อมีความเจริญก้าวหน้า ประชุมเป็นร่างกายของคนเรา คนเมืองนั้น ก็เลยเอาธาตุทั้งสี่ มาเป็นคติในการสืบชะตาอันว่าปาฏิหาริย์ธรรมแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมาเกิดขึ้นแก่เราท่านทั้งหลายได้ ดังนั้นขอให้เราเชื่อมั่น มีหมอนก็คือหลับเป็นสุข มีเสื่อก็คือนั่งเป็นสุข มีหม้อเงินหม้อคำเพื่อมีเงิน ให้พระรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย แล้วที่ศักดิ์สิทธิ์ การสืบชะตานั้นเสา ไม้ค้ำสามต้น เสาไม้ค้ำสาม